แพม ปีใหม่นี้แกไม่มีอะไรให้แม่เลยเหรอ เลี้ยงจนโตขนาดนี้เสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ละแม่ ลูกเก็บมาเลี้ยงก็แบบนี้แหละ
แพมช่วยเอาทองนี่ไปขายให้แม่หน่อยนะ แล้วทองราขายได้เท่าไหร่ ทองนี่ทำไมมันถึงลอกแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าทองปลอมอะ
ต้องเป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยงของแม่แน่ๆ มันเอาทองจริงไปขาย แล้วเอาทองปลอมมาสลับให้แม่
พี่คะ ฉันจะขายทองเส้นนี้ค่ะ
นี่เงินห้าหมื่น
ปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ทำไม แกไม่เคยเห็นแม่เป็นแม่เลยใช่ไหม ถ้าแกไม่อยากอยู่บ้านนี้ แกก็ออกไปเลย ไปแล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไป
แม่คะ ปีใหม่นี้หนูซื้อทองให้แม่ด้วยค่ะ
ไม่ต้องให้แม่ก็ได้ลูก เก็บเงินไว้ใช้เถอะ
แม่เก็บไว้เถอะครับ ดิวเขาอยากตอบแทนแม่จริงๆนะครับ
แพม ปีใหม่นี้แกไม่มีอะไรให้แม่เลยเหรอ เลี้ยงจนโตขนาดนี้เสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ละแม่ ลูกเก็บมาเลี้ยงก็แบบนี้แหละเลี้ยงก็แบบนี้แหละ
พอพอพอเถอะดิว ไปไปเดี๋ยวแม่ทำอะไรอร่อยอร่อยให้กินนะ
ไม่ค่ะแม่
แพม
ว่าไงคะแม่
แพมช่วยเอาทองนี่ไปขายให้แม่หน่อยนะ ถึงเวลาต้องจ่ายค่าปุ๋ยเขาแล้วอะ ข้าวโพดเราก็ยังขายไม่ได้เลย ขายให้แม่หน่อยนะ แต่ว่าอย่าบอกพี่แกล่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ พี่แกต้องช่วยแม่จ่ายแน่ๆเลย
ได้ค่ะแม่ พี่คะ ฉันจะขายทองเส้นนี้ค่ะ
ได้ครับ น้อง นี่มันทองปลอมนี่
ฮะ เป็นไปได้ไง พี่ดูดีๆแล้วเหรอคะ
ปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอากลับไปได้เลย
ขอโทษด้วยค่ะ พี่ดิว พี่เอาทองนี่คืนไปเลยนะ
ทองที่ฉันให้แม่นี่ มันไปอยู่ที่แกได้ไง อย่าบอกนะว่าแม่ให้แก แม่นะแม่ มีอะไรดีๆก็ให้อีลูกนอกไส้นี่หมด
พี่ดิว ถ้าพี่ไม่มีเงิน พี่ก็ไม่ต้องให้อะไรแม่ก็ได้ เอาทองปลอมไปให้แม่ ถ้าแม่รู้แม่จะรู้สึกยังไง
ทองปลอมอะไร
พี่ไม่ต้องมาตอแหลใส่ฉันเลย พี่ที่ร้านทองเขาบอกฉันหมดแล้ววันนี้เป็นทองปลอม
แล้วไง ฉันจะซื้ออะไรให้แม่มันก็เรื่องของฉัน
แม่น่าสงสารจริงๆ ถ้าเขารู้ว่าลูกสาวสุดที่รักของเขาเอาทองปลอมไปให้แบบนี้ เขาก็คงจะผิดหวังมาก แต่เรื่องนี้ฉันจะไม่บอกแม่แล้วกัน แต่พี่ก็อย่าทำเรื่องแบบนี้อีก เพราะฉันไม่อยากเห็นแม่ต้องเสียใจ
เออ ทำมันเป็นคนดี ช่างมันเถอะไป
มันก็ยังไม่พอ ฉันจะหาเงินมาจากไหนให้แม่ดี
อ้าวแพมกลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่
แล้วทองล่ะขายได้เท่าไหร่
ทอง คือ
ว่าไงล่ะลูก
อ๋อ ร้านทองหน้าหมู่บ้านเราปิดค่ะ เขาบอกว่าอีกสองสามวันถึงจะเปิด
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็เก็บไว้ที่ลูกก่อนนะอย่าทำหายล่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แพม มีอะไรเหรอ
พี่เล็ก ฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่หน่อย
ว่ามาสิ
ฉันอยากจะขอยืมเงินสักห้าหมื่น พี่พอจะสะดวกไหม
เงินตั้งห้าหมื่น เอาไปทำไมเหรอ
ฉันจะไปจ่ายค่าปุ๋ย พอดีข้าวโพดที่เก็บมา ฉันยังไม่ได้ขายเลย ถ้าฉันไม่รีบลงปุ๋ยตอนนี้ฤดูนี้ฉันก็คงต้องเจ๊งแน่ๆ
งั้นรอแป๊บนึงนะ นี่เงินห้าหมื่น แต่พี่ให้ยืมได้แค่สามวันนะ เพราะพี่ก็ต้องรีบใช้เงินเหมือนกัน
จ้ะ ฉันจะรีบเอามาคืนเลยนะ แม่
ทองนี่ บอกให้เก็บดีๆทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วทำไม ทำไมมันถึงลอกแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าทองปลอมอะ
แม่หนูกลับมาแล้ว ซื้อเสื้อผ้ามาเยอะเลย
ดิว ที่ดิวเอาทองปลอมมาให้แม่เหรอ
ทองปลอมอะไรแม่
ก็นี่ไงดูสิทำไมสีมันลอกแบบนี้ล่ะ
ไม่จริงนะแม่ ทองที่หนูซื้อให้แม่มันคือทองจริง แม่ ต้องเป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยงของแม่แน่ๆมันเอาทองจริงไปขายและเอาทองปลอมมาสลับให้แม่
ใช่ครับแม่ พวกเราสองคนไม่มีทางซื้อทองปลอมให้แม่แน่นอน ไม่คิดเลยนะ ว่าแพมเขาจะเกลียดดิวถึงขั้นต้องใส่ร้ายกันขนาดนี้
ไม่จริงนะแม่ หนูไม่ได้ทำ
ใช่แม่ก็เชื่อว่าแพมเขาไม่ได้เป็นคนทำ
งั้นแสดงว่าแม่คิดว่าหนูทำเหรอ แม่เชื่อใจลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองได้ไง
เรื่องนี้พิสูจน์ได้ง่ายเลยครับแม่ ถ้าแพมเขาเอาทองไปขายนะ เงินก็ต้องอยู่ที่มัน แม่ลองค้นตัวมันดูสิ ดิว ค้นตัวมัน
ปล่อยนะ
นี่ไง ถ้ามันไม่เอาทองไปขาย มันจะมีเงินเยอะขนาดนี้เหรอแม่
แพม นี่แกทำเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอ แล้วแกทำไปทำไม
หนูเปล่านะแม่ หนูไม่ได้สลับทองจริงๆ
แกไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งนั้น แกต้องการให้แม่เกลียดฉัน ตั้งใจจะขโมยเงินแล้วหนีออกจากบ้าน เพื่อไม่ต้องดูแลแม่ใช่ไหม แม่ หนูเคยได้ยินมันบ่นว่าเหนื่อย ไม่อยากอยู่บ้านนอก
หนูไม่เคยพูดแบบนั้นเลยนะแม่ ไม่จริงเลยอ่ะ
แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะทำเรื่องแบบนี้ แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้แกได้ เหมือนอย่างที่ดิวเขาได้ ทำไม แกไม่เคยเห็นแม่เป็นแม่เลยใช่ไหม ถ้าแกไม่อยากอยู่บ้านเนี้ย แกก็ออกไปเลย ไปแล้วก็อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไป
พี่ พี่รู้ได้ไงว่ามันมีเงิน
ก็เมื่อกี้พี่เห็นมันหยิบออกมา ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เราโดนไล่ออกจากบ้านแน่ ใจเย็นนะครับแม่
แพม แพมอยู่บ้านไหม แพม
แพมไม่อยู่ มีอะไรเหรอจ๊ะ
แล้วแพมจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ แพมบอกจะมาคืนเงินผมเมื่อวาน แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยครับ
เงิน เงินอะไรเหรอ
นี่ป้าไม่รู้เหรอ ก็แพมมายืมเงินกับผม บอกว่าจะไปจ่ายค่าปุ๋ยห้าหมื่นบาท หรือว่าแพมจะโกหกผม
ว่าไงนะ แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะทำเรื่องแบบนี้ แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้แกได้ เหมือนอย่างที่ดิวเขาได้ ทำไม แกไม่เคยเห็นแม่เป็นแม่เลยใช่ไหม ถ้าแกไม่อยากอยู่บ้านนี้ แกก็ออกไปเลย ไปแล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไป ถ้างั้นแสดงว่าเงินก้อนนั้นก็ แพม
แม่
แม่ขอโทษนะลูก
แม่ ฉันขอโทษนะ แต่เงินก้อนนั้นน่ะหนูไม่ได้มาจากการขายทองจริงๆนะหนูไปยืมพี่เล็กเข้ามา
นี่เงินห้าหมื่นนะลูก หนูรีบเอาไปคืนพี่เล็กเขานะ
แม่
แม่รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว กลับไปอยู่บ้านเรานะลูก ไม่ต้องร้องไห้หรอกลูก
เป็นไง พี่ซื้อมาให้สวยไหม
ขอบคุณนะคะ แม่ แม่พามันกลับมาทำไม
แกเห็นแม่โง่นักใช่ไหม ที่เอาทองปลอมมาหลอกแม่ แม่ไม่เคยหวังอะไรในตัวแกเลย แกไม่มีก็ไม่ต้องให้ ที่แม่พาแพมเขากลับมาบ้านเนี่ย เพราะว่าแพมเขาถูกใส่ร้าย แม่สอนมาตลอดไม่ใช่เหรอ ว่าให้รักแล้วก็ช่วยเหลือกัน แม่ผิดหวังในตัวแกมากเลยนะ แพมก็เสียสละเพื่อแกทุกอย่าง อะไรดีก็ยอมให้แกหมด แต่แกก็ยังไม่พอใจ คิดจะบีบเขาออกจากบ้าน ถ้าแกอยู่ไม่ได้อะนะ ก็คงต้องเป็นตัวแกแล้วล่ะที่ต้องเป็นฝ่ายไป ปะลูก
แม่
โอ้ย แม่ภาษาอะไรวะไล่ลูกตัวเองออกจากบ้าน
ก็เพราะพี่นั่นแหละ เรื่องมันเกิดก็เพราะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเงินห้าหมื่นนี้ไปซื้อทองให้แม่จริงๆเหรอ
ใช่สิ ฉันตั้งใจจะเอาเงินนี่ไปซื้อทอง เพื่อเย้ยอีแพมมัน แม่เอาแต่ชมมันว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ คอยดู ฉันจะเอาให้มันเงยหน้าไม่ขึ้นเลย
แต่เงินนี่มันตั้งเยอะเสียดายมากเลยนะกว่าเราจะเก็บออมกันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดิวอยากได้บ้านไม่ใช่เหรอ ถ้าใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ ก็คงไม่ได้ซื้อหรอก ถ้าดิวอยากเย้ยนางนั่นจริงๆ ก็แค่ซื้อทองปลอม ยังไงพวกมันก็ดูไม่ออก ได้เย้ยมันไม่พอแถมไม่ต้องเสียเงินก้อนด้วยจริงไหม
แฟนฉันนี่มันความคิดเลิศจริงๆ
ธรรมดา
ไปซื้อทองปลอมกันเถอะ
ไปไปหาร้านกันดีกว่า
ฉันไม่น่าเชื่อพี่ตั้งแต่แรกเลย ออกไปจากชีวิตฉันซะ
มึงมาโทษกูได้ยังไงวะ เออ กูก็ไม่อยากอยู่กับมึงเหมือนกัน
ไม่ต้องหรอกลูก ให้เขาคิดทบทวนชีวิตตัวเอง ถ้าเขาคิดได้อะเขาก็จะมาขอโทษแม่เองนั่นแหละ แต่ถ้าเขาคิดไม่ได้อะนะ ก็ปล่อยเขาไปตามทางของเขาเอง